เอาละครับคาราวานเปิดสนุกสุขสนั่นของเรานะครับ วันนี้เรามากันที่จังหวัดเชียงราย สวัสดีเจ้า
ชอบดูเอ็มคัทค่ะแคลรี่ชานค่ะ
และโอ้เกี่ยวกับหนัง
แล้วก็ใช่แล้วก็มีพลพรรคนักปรุงแฟนพี่ชอบดูทำกับข้าว
รู้อะไรบ้าง
เลขท้ารวยค่ะที่พี่นีโน่เป็นพิธีกรนะคะแล้วก็
แล้วลุ้นไหมได้ท้ารวย
ลุ้นอยู่ค่ะ
โอ้นี่ทีวีรุ่นแบบว่ายังต้องใช้ไม้กวาดเปลี่ยนช่องอยู่เลยนะครับ
ที่ชอบที่สุดนะเจ้าก็จะเป็นกบนอกกะลาเจ้า แล้วก็คนค้นคนเจ้า
ชอบดู สามหนุ่มเตือนภัย แล้วก็โดยเฉพาะฟิตเนสเสด็จญาติ
แน่ ใครมาบอกคุณ
และนี่ก็คือโฉมหน้าของผู้โชคดีที่ได้รับสร้อยคอทองคำจากคาราวานเปิดสนุกสุขสนานค่ะ
กดหมายเลข30หมายเลข30หมายเลข30หมายเลข
30 เจ้า